ก็สวัสดีครับเพื่อนๆผมน้าเนกนะฮะวันนี้ ก็มาพบกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะฮะนานแล้วครับประมาณเดือนละครั้งนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะวันอาสาฬหบูชานะฮะฝนพรำแต่เช้าเลยนะครับผม ก็ เดี๋ยวมาดูพระกันครับวันนี้ จะเป็นพระสายตะวันออกพระปิดตาสายตะวันออกนะฮะ ของวัดอ่างศิลานะครับหลวงปู่ศรีนะครับวัดอ่างศิลาฮะเจ้าคุณ พระวิสุทธิสมาจารย์ฮะเจ้าคุณศรีนะครับพรหมโชติวัดอ่างศิลานะฮะ เป็น เนื้อผงคุกลักนะฮะเป็นพระ ปิดตารุ่นแรกนะฮะพิมพ์แจกแม่ครัวนะฮะ องค์ประมาณสักปลายนิ้วก้อยนะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ รุ่นนี้ก็จะทำออกมา2พิมพ์เป็นพิมพ์ใหญ่นะฮะพิมพ์ใหญ่แล้วก็พิมพ์เล็ก เป็นพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ แล้วก็จะมีบางองค์ก็จะมีปิดทองในพิมพ์ด้วย นะครับผมก็จะเป็นสวยรูปแบบหนึ่งครับอันนี้เป็นพระที่ไม่ได้ปิดทองนะครับ มาดูพิมพ์พระกันนะครับ <coughs> เป็นพิมพ์คล้ายกับพิมพ์สามเหลี่ยมนะฮะสามเหลี่ยม แต่มันจะเป็น ปลายขอบมันจะตรงมุมมันจะมนนะฮะก็เป็นพระ รูปพระนั่งปิดตานะอยู่ ในกรอบนะฮะลักษณะการวางมือนะฮะสังเกต พระพักตร์และการวางมือแขนล่ำๆหน่อยนะฮะแล้วก็การวางเท้าวางขาของท่านนะฮะ สะดือนะครับ คมกลม นะฮะโผล่นูนขึ้นมานะครับ ก็ ด้านหลังเป็นหลังเรียบข้างหลังก็จะเป็นรอยกดนะรอยมือกด ครับรอยยุบรอยย่นนะฮะ พิมพ์ก็จะมีแค่ประมาณนี้นะฮะ ต่อไปมันก็มาดูเนื้อของพระน่าจะเป็นเนื้อผงคุกลักนะครับลักษณะของเนื้อ นะฮะดูตามธรรมชาติฮะอายุของพระก็สร้างมาประมาณปี 2500 นะฮะก็ เกือบ60 ปีแล้วนะฮะลักษณะเนื้อก็จะมีรอยยุบรอยย่นนะฮะ ตามธรรมชาติของพระนะครับ ตัวเนื้อฮะเนื้อผงคุกลัก แห้งนะครับ องค์นี้มีพิเศษติดเส้นเกศามาด้วยเส้นหนึ่งนะครับ ด้านหน้าจะมีเส้นเกศาของท่านด้วยนะฮะ ดูตามเนื้อก็จะมีมวลสารนะฮะ ผสมอยู่เนื้อผงลักนี้จะ มีรอยยุบรอยย่นนะฮะตามขอบนะครับผม สังเกตได้นะ มันก็เส้นเกษาอีกแล้วมั้งเนี่ยผมได้มาครั้งแรกไม่ได้ดูนะขอบนะฮะสังเกตขอบของท่านจะขึ้นเป็นสันฮะตรงตัวขอบเดี๋ยวมาดูด้านข้าง ด้านข้างฮะจะเป็นการเนื้อจะมียุบลงนะฮะ ยุบลงนะฮะแล้วขอบจะตั้งเป็นสันนะฮะ ตาม อายุของพระนะครับ นี่มาเลย ด้านหลังครับ นี่จะมีรอยยุบรอยย่นเหมือนกันของเนื้อ องค์นี้ถือเป็นพระที่สวยองค์หนึ่งนะฮะ องค์นี้ก็เท่งกระสายอีกแล้ว นะครับ ยุบ รอยย่นนะฮะ ของเนื้อพระ ทำให้พระดูง่ายพระองค์นี้ จะสัมผัสโดนสัมผัสไม่ค่อยเยอะนะครับทำให้เนื้อยังดูแห้ง ไม่ฉ่ำนะฮะ ส่วนพระที่ถูกสัมผัสเยอะๆก็จะมี ลักษณะแบบออกฉ่ำๆหน่อยนึงฮะองค์นี้ยังเป็นพระที่ ไม่อยากจับเท่าไหร่มันจะเลยแห้ง เนื้อก็จะเป็นเนื้อแห้งๆนะฮะ การดูก็จะเป็นดูพิมพ์ทรงแล้วก็ เนื้อหาเป็นหลักนะฮะเนื้อหา สังเกตดูเนื้อนะฮะ ความแห้งตามธรรมชาตินะครับผม แล้วก็มาดู อีกองค์นะก็เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับพิมพ์แจกแม่ครัวเหมือนกันแต่ว่าองค์นี้ จะดูออกเลอะๆหน่อยมันเขาเรียกอะไร ย้วยๆหน่อยนะฮะ น่าจะเป็นกับเกี่ยวกับการ แกะผ้าออกจากพิมพ์แล้ว ทำให้ อะไรอะพระพิมพ์ออกมาพิมพ์บิดเบี้ยวไปหน่อยหนึ่งนะฮะ พระที่ยังไม่เซตตัวมากก็ เดี๋ยวมาดูพิมพ์ทรงนะฮะแล้วก็การวางแขนพระพักตร์นะครับสะดือแล้วก็ ช่วง การวางเท้าท่านก็ จะเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวมาดูเนื้อ ส่วนเนื้อองค์นี้น่าจะโดน สัมผัสมาบ้างนะฮะทำให้เนื้อออกดูฉ่ำๆไปหน่อยนึงแต่ก็ยัง บางจุดก็ยังแห้งอยู่นะ ดู เดี๋ยวมาดูด้านหลัง ด้านหลังก็ดู เนื้อพระดูแห้งนะฮะมีรอยยุบรอยย่นนะรอยแยกตามธรรมชาตินะฮะ ขอบด้านข้างก็จะเหมือนกันนะครับ ตรงมุมขอบก็จะ เป็นสันขึ้นมาและตรงกลางก็จะ มีรอยยุบเว้าลงไปนะฮะ ของพระก็จะมีบิดเบี้ยว ตามธรรมชาติ ความแห้งของพระนะครับผม ก็ถือว่าพระยังสวยอยู่นะฮะ พิมพ์อาจจะโยกไปบ้างแต่ยังสวยฮะดูคลาสสิกดีเหมือนกันฮะเดี๋ยวจะลองส่องนะดูเนื้อหน่อย ชัดหรือเปล่าไม่รู้ เนื้อนะครับ ลักษณะของเนื้อผงคลุกลัก ความแห้งจะมีรอยยุบรอยย่นรอยแยกนะครับ มวลสารนะฮะ ตรงนี้ไม่มีเส้นเกษามาเลยนะฮะ ตามขอบก็จะคมเป็นสันนะฮะตรงกลางจะเป็นรอยยุบ กลางขอบจะมีรอยยุบนะครับ โอเคเดี๋ยวดูด้านหลัง ด้านหลังก็นี่ เหมือนกันทั้งสองวงนะครับรอยยุบรอยย่นผิวเนื้อรอยแยก มวลสารนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเนื้อผงคุกลักนะฮะ ปิดตาพิมพ์แจกแม่ครัวนะครับ ของเจ้าคุณศรีวัดอ่างนะ ชอบนะเช่ามาเมื่อสัก กี่ปีละ 4-5 ปีที่แล้วเอามาเก็บไว้ไม่ได้เอามา ทำคลิปให้ดูนะฮะ เนี่ยมาก็ ประมาณนี้นะครับผม พิมพ์แล้วก็ดูเนื้อเป็นสำคัญนะความแห้งนะฮะ ของพระรอยยุบรอยย่นนะฮะเนื้อผงหกหลักครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยววันหลัง มีอะไรใหม่เดี๋ยวมาทำให้ดูใหม่นะครับผม วันนี้ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับผมก็สวัสดีครับ